โอเค วันนี้เล่นตัว BOYSING นะครับ เจ้าของไลฟ์เลยวันนี้ กราบสวัสดี5ท่านด้วยนะครับ <laughs> กี่คนวะวันนี้น่าจะเยอะนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย 29 ต่อ 24 ครับ โอ้โคตรเยอะเลยไม่เยอะธรรมดาวันนี้ โคตรเยอะ ใครมายืน วันนี้ลงเซียน5ครับผม ตัว BOYSINGBURI ครับ ตัวผมเองนะวันนี้นะ <laughs> ของก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก น่ารักน่ารัก <laughs> FC คุณสุจินดา สวัสดีครับ สวัสดีคุณตาเต้ยเลสซิ่ง ครับ สวัสดี 21 ท่านนะครับ แอบดูพี่มานานแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ กดติดตามด้วย กดติดตามด้วย เดี๋ยวกดย้ายก่อน มัวโม้เดี๋ยวลืม กดอะไรก่อนวะทิปหนึ่งครั้ง หน้าสีนะครับ ไปช็อก หน้าสามนะครับ ขนม ขนมแล้วค่อยกด <coughs> น่ากดได้ปะวะ ไม่ได้ละ กราบสวัสดี30กว่าท่านนะครับผม มาเซียน5อีกครั้งแต่วันนี้เป็นตัวของผมเองนะครับ เพลงโคตรโยก เดี๋ยวจบรอบนี้ก็เดี๋ยวจะพักซะหน่อยครับคุณผู้ชม หลบโควิด วันนี้ก็มันครับคนเยอะกว่าเมื่อวานอีกนะครับ28 ต่อ 24มั้งหรือไงเนี่ย ดูเดือดดูเดือด กราบสวัสดี50ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เซียน5ฮอนบันนะครับวันนี้คนโคตรเยอะ โคตรเยอะนะครับ วันนี้ไมค์ผมน่าจะโอเคนะใช่ไหม นะครับ หลายคนบอกเอ้ยเอาตัวคนอื่นมาเล่นนะครับไม่เป็นไรวันนี้ผมลงตัวผมเองให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้สุดนะครับเหมือนตัว VIP เมื่อวานนะ เปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะครับ ไปฮะ <coughs> ราชาเทวทูตขอบคุณครับขอบคุณครับแสงผมเอามันออกไปครับผมเวลาเล่นแล้วผม ปวดตาครับอันนี้ต้องขออนุญาต นะครับ ผมชอบเล่นนินจาครับอาชีพอื่นไปมาหมดแล้วมันไม่สนุกนะครับ ไปครับ ลุยฮะ ลุยครับผม แหลกแหลกเล็กน้อยนะครับ <laughs> โดนสะท้อนเฉย <laughs> เดี๋ยวแหลกแหลกแหลก ค้างๆเล็กน้อยครับเดี๋ยวขอตั้งตัวนิดนึง แต้มธรรมะก็ วันนี้มารก็มาเยอะมะก็เยอะครับเอาล่ะรอบนี้วัดกันเลย โดนใครไป70,000วะ ล่วงเหมือนกันครับล่วงเหมือนกันครับ เฮ้ยมารดุว่ะ มารดุว่ะ The King The King The King โดนไป39,000ครับ แตกไป <laughs> ค้างๆหน่อยนะคุณผู้ชมมันดูเหมือนหน่วงๆ เพลงมันเวอร์ ปั๊มไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้โหโดนสะท้อนนะครับ เก็บคิงไปได้ตัวเดียวนะครับ คนเยอะมากวันนี้ ไอเซน เหมือนมีโดนคนยิงเราอยู่ โดนไป3โอ้โหโดนสะท้อนครับโอ้โห กูฟันมันก่อนแท้ๆ ไปครับแต้มยังสูสีอยู่ในบ้านเป็นไงบ้าง ในบ้านยังโอเคอยู่ เรียบร้อยไป ชานวีเรียบร้อยครับ ลุยครับ เจอพิษรักเข้าไปล่วงไปฮะ ล่วงไปครับ ตีพินไม่ได้เลยไม่รู้ว่าใส่เลือด2หรือเปล่า สะท้อนตลอดเลย62,000ยืนทำไมตรงนี้ โดนลุมแบบยุยี่โอ้ทุกทิศทาง <laughs> โอ้ตายก็ได้วะ <laughs> นี่แต่พิษ 8,000 นะครับพิษ 8,000 นะผมพิษ 8,000 นะ วันนี้มันกว่าเมื่อวานอีกนะครับนี่ของผมที่ใส่นะครับ เก็บ3เลยได้ป่าวะ ติดแช่พินก็ได้ โอเลี้ยงเป็นลมไปโอเลี้ยง ไปครับ ตีพินไม่ได้อะ ล่วงไป นะครับ เรียบร้อยครับผมฟันมันไปก่อนที่ เก็บหมดเลยได้ปะ คมจริงคมจริง เนี่ยครับเวล152นะครับ เนี่ย152นะครับ <laughs> อันนี้ตัวผมเองนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าเล่นเป็นแต่ตัวคนอื่นนะครับ ลงให้ดูแล้วนะครับ จะได้เลิกพูดมากทันทีนะครับ เนี่ยของผมแค่นี้ครับ ผมใส่หูดีเก่าด้วย จบนะ ไม่ต้องดราม่านะครับ ดูคลิปแล้วก็อย่าดิ้น ฝากไว้ถึงสีแดงด้วยนะ <laughs> อุ๊อีอุ๊อี8,000ครับ 8,000 ครับ พิษ 8,000 ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูไว้เลย ใครเล่นนินจานะครับ มีให้ดูทุกรูปแบบในคลิปเนี้ย คุณ หาดูเอาเองนะครับ กับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ100ไหมหรือ70กว่าท่านวะ เมื่อกี้ขึ้นถึง100อยู่ นินกระป๋องนะครับ เล่นไม่เป็นก็ไม่เก่ง <laughs> ครับ 31,000 ครับ ล่วงหมดฮะ มือไวนิดนึงนะครับ เล่นนินจามือไวนิดนึง โอ้โห ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามเพจไว้ให้ด้วยนะครับ คือส่วนตัวผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าผมไม่ได้กดยาเต็มแบบนี้ตลอด นานๆทีผมถึงจะกดนะครับ ที่เห็นเล่นๆอยู่ผมกดแค่กำจัดเองนะครับ แต่วันนี้ก็จะกดแบบเต็มให้ดูนะครับ ก็ยาก็สัก 90% นะครับวันนี้ ยาก็ 90% ขอวนกลับไปเพลงเดิม นะครับ โอเค <laughs> ตายครับตาย เดี๋ยวก็ตาย เรียบร้อย ยาน่าจะหมด โอเค ไปครับ ลุยต่อ น่าจะตายนะครับผมพิษไปหมดแล้ว พิษเบื้องต้น 6,700 นะครับ damage ต้นนะครับแล้วก็ ถ้าเวลาแดง 8,000 นะครับอย่างที่เห็นในคลิปเลย เห็นไหมครับ 8,000 เห็นไหมล่วงแล้ว ประมาณ3วินะครับ 2-3 วิก็จะตายแล้วนะครับ ที่ผมเล่นๆอยู่เนี่ยไม่ใช่ผมไม่ได้ฆ่านะคุณผู้ชมเห็นสกอร์ผมปะ <laughs> เห็นไหม ผมได้สกอร์นะ เห็นไหมครับแค่วิ่งไปก็ล่วงแล้วนะครับ ผมรำคาญพินอ่ะผมไม่ชอบเลย ผมเบื่ออาชีพสะท้อนผมมันตียากนะครับ มันตียาก โอ้ยลุมขนาดนี้ตายก็ได้ <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ80ท่านนะครับ ฝากกดติดตามเพจไว้ด้วยนะ ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับพวก เทคโนโลยีนะครับก็ พอดูได้นะครับเนาะ พิษ6,700เด็กก็ตายถ้าไม่แก้นะ สกอร์นำๆนะครับ ชอบฆ่าหัวไม่รู้เป็นไร นิดเดียวครับ ขอฆ่าตัวแม่ทัพก่อนนะครับได้คะแนนเยอะ ตัวอื่นกระจอกเอาไว้ที่หลังนะ ยาเยอะไม่มีปิดบังนะครับให้ดูทั้งหมดนะ เพื่อความ สบายใจนะครับการหมากัดนะคุณผู้ชม เขาเรียกการหมากัดผมเป็นพวกที่แบบชอบโดนหมากัดอยู่เรื่อยนะ ก็เลยต้องเซฟตัวเองหน่อยนะครับ ยาแก้พิษสำคัญมากนะครับถ้าไม่มีเราจะ เล่นได้ยากนะครับ สายวอเนี่ยทุกคนควรจะต้องมีนะครับ ยืนนานไหมครับ เซตทับ3ยืนนานไหมครับเซตทับ3นี่เซตทับ3ครับคุณผู้ชมจุกไหม จุกจุกนะครับบอกว่าพอแล้ว ส่วนตัวผมนะผมเล่นเท่านี้โอเคแล้ว คือที่ต่างเนี่ยมันต่างที่ยานะครับว่าเรากดยามากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าของเราพอเล่นได้มันก็จบ คุณ พอมีเทคนิคคุณพอมีเหลี่ยมเล่นนะครับ ก็เล่นได้แล้วนะครับไม่ได้จำเป็นต้องแบบ เวอร์วังมากมาย โอเลี้ยงอ่ะโอเลี้ยงตายพี่ไปหลายตัวแล้วนะน้องวันนี้ <laughs> คิดถึงนะโอเลี้ยงอ่ะคิดถึงด้วย <laughs> พวกนินกระป๋องก็เยอะครับ จบแล้วครับวันนี้เดือดๆนะครับ 1,000 sub แจก 1,000 sub หรอเดี๋ยวจะมีแมตช์ 1-1 ให้ดูก็แล้วกันนะ 1,000 sub วันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่1ไปชิวๆฮะสนุกสนุกวันนี้คนเยอะมากนะครับ ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผม ไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับเสียงเพลงก็น่าจะชัดเจนวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูคอมเมนต์กับสวัสดี90ท่านด้วยนะครับฝากกด ติดตามเพจให้ผมด้วยนะแล้วก็มีช่อง YouTube นะครับ BOYSING Channel นะครับ ก็จะเป็นที่ไลฟ์เนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะไปลงย้อนหลังให้นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายคนบอกดูผมเล่นแล้วอยากกลับมาเล่นเลยนะครับก็มาได้เลยนะครับช่วงนี้แน่นเซิร์ฟเลยนะครับคอมบัง นะครับFC ราชาเทวทูตขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณตาเต้ยด้วยนะครับ หัวกิวสู้ๆ บีกับดาบลงวออันไหนน่าเล่นกว่ากันครับพี่ และแต่ชอบครับกระบี่ก็จะ ยืนได้นานกว่าดาบแต่ดาบก็จะได้แบบลูกเล่นหน่อยมีสะท้อนนะครับอึดนะครับดาบ FC ครับ BOYSING โนหนึ่งครับผม เซต150/3นะครับส่องให้ดูแล้ววันนี้นะครับ โหดีเก่าด้วยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่งนะครับวอลคลาสคนที่เยอะอย่างนี้เดือด เล่นตัวนี้ตัวเดียวเลยเหรอครับใช่ <laughs> ก็มีตัวเพื่อนนะครับมีเจนหนึ่งเจนหนึ่งนะครับ มีเคยลงธนูเคยลงนินนะครับเจน3ก็มีโนโฮนะครับ ประมาณนี้ครับกดลดเลือดลดเกาะยังไงดูเอาครับอันนี้นินจาผมมองว่าได้เปรียบชาวบ้านตรงไม่ต้องฝึกมาก ลงทิศหมุนก็แทบแตกครับผม เดือดอีกแล้วคุณบอยครับ ของเหรออ่ะเดี๋ยวของเหรออ่ะเดี๋ยวดูให้ท้ายคลิปแล้วกันอัน โชว์แสนให้ดูหน่อยครับ เปิดไม่ได้ครับผมอ้าวของนะครับของนะครับนี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับแบบ น่ารักน่ารักนะครับ ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้ารับรอง เดือดแล้วก็สนุกกว่า ที่คุณผู้ชมเคยดูมาเลยนะครับผม ในช่องผมเนี่ยนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม